สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่อง Fluke Channel นะครับ วันนี้เราจะมาสแต็กมาม่าเผ็ดเหมือนเดิม
ถามกูทำไมว่ากูเป็นใคร
เออ มึงคือใคร มึงคือใครวะ
เพื่อนมึงไง วิเหี้ยสะดุ้งไปสะดุดวิ
อ๋อ บอกบอกเนี้ยมันชื่อบอกกะโนครับ อันนี้คือเผ็ดคูณสองเลย
บางโน
มีสโลแกนว่าอะไรครับ
บางโนมีเพียนด้าครับ ฟู จริงไหม ทั้งหมด
เฮ้ย คนรับใช้มานี่เดี๋ยวดิ
เออ
คนรับใช้ไปที่ไหน
เยี่ยเลือดสาดโอ้ยเป็ด โอ้ยเพชร โอ้ยของแท้วะ โอ้ยฟุกของแท้
กินอะดิ
กูซิมน้ำจิ้มมันมันอีดนิ้ว
เหี้ย
กู
เทซอสเราได้จ้ะ ฮะ มึงเทนั่นไป
เฮ้ยเดี๋ยว
อันพงพงอ่ะ
บอก มึงออกมาจากมึงมึงออกมาแต่นี่เดี๋ยว
เอามา มาสองอัน
มึงออกไปใส่ มึงไม่ได้ให้กู
เดี๋ยวเพื่อนมึงไอ้เหี้ยคนรับใช้ ยังไม่หมดนะครับ
มันเอาไปทิ้ง
คุณคุณรับใช้ไปจริงครับ
มารับมารับใช้ไปทิ้งครับ แม่เพชรเพชรโซตาย
แม่งคนรับใช้ไปทิ้งอ่ะ
เพชรโซตายอะครับพี่น้อง
คนรับใช้มึงกินด้วย
คนรับใช้ทิ้งขยะเอ้ย
บอกลูกก็บอกว่า ทิ้งเลยกูทิ้งแล้ว
ว้าวตอนนั้นกูทิ้งเลย ไอ้เหี้ยนี่แม่งกับเป็นละครั้งอยู่ แม่งนี่แม่งอยู่ วิ หัวคนดูเสียมันเดียว อืม
เอาบัง
ไม่ไหวแล้ว
เปิดฝาเลยเลยครับ ไม่ต้องปิดฝา
แล้วไงต่อครับ
แล้วก็กินสิครับ ชิมชิมชิม
คำหน่อยๆกันคำหน่อย เออคำหน่อยๆกัน
ซิสตาคนรับใช้วะ
<laughs> เออครับผู้ใดจะด่ามันผู้ใดแพ้
อืม
คำสำคัญดิ สำนี่ โอ้ เอาคำหน่อยๆกันเออคำนี้พ่อนี่ เออสำนันละมึงอะ
แม่
มึงกันดังลงให้เขาอย่างนี้
คนตาย โอเคแล้ว
โอ้โอ้
บ่เป็นหยังดอกกูแพ้แล้ว
แค่น้ำจิ้มที่กูเอาไปทิ้งแม่เนาะ เรามันติดมือกูอะกูเรียกอื่น
อืม
เสียบคอเลยแม่ เอาพ่อ
ทำไงเดี๋ยวเอาโอ้เพชร
บ่ง่ายดอก
สิบห้าบาท
อย่ากัดเด้อ
นะ
อย่ากัดข้านี่เด้อ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
มึงบอกพี่จังตอนมึงทายกับเบียร์เลย มึงอย่ากัดเด้อเบียร์มึงอย่ากัด ไอ้สัตว์เฮ้ย มึงมึงไกลมึงมึงไกลมึงตายข้าเย็นเลย เย็นมันไกลกินมึงมึงมาเป็นเกาหลี
อี ไอ้น้ำให้ผีกันน่ากินด้วย
หมีแพนด้าเขาว่าน่ารัก
อุ้ยมีเวลาอีก โอ้ย
เห็นหมีแพนด้า มึงบอกก็ยังที่มึงทายกับบักเบียร์เลย มึงจะกัดเลย
กินเยอะน้อยกูบอกแล้วมันเปียง
แม่งไก่กินกูแลนโชว์ตายเลยวะ มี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 แพนด้ามีแพนด้ามีแพนด้า เขาว่าให้ไปกินน้ำมันให้ได้สีเพชรขึ้นก็พวก มันต้องกินนม รู้สึกมันก็เป็นนางแห่น้ำลายมันไหลออก
เอาคนยังผมมาหากงไหม
มันก็ปวดที่หาหัวเลยลูก ไม่กินอืมมึงเห็นไหมโอ้
ไอ้ข้า
บ่เผ็ดครับบ่เผ็ด
บ่เผ็ดกูกัน บ่เผ็ด นี่นี่ชมหน้าชมหน้าคนรับใช้
ชมหญ้า
นี่ชมหน้า
<laughs> ชมหญ้าคนละสี
ดีนะว่าเขาไม่มา
ป้ามาป้ามา
อุ้ย
กันได้เว้ย
คนรับใช้ครับ
มึงจะเสียมันเด้อสัว เฮ้ย ลุงมึงสิสวนมึงกี่
โอ้ย โอ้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 ย
ข้าได้สิหัวไก่
ไก่มันก็เก่งกว่าเฮาอ่ะ
แมน ทั้งไก่ใหญ่ทั้งไก่หน่อย
เรื่องเดียว
ยังกินมาม่าเผ็ดเกาหลีได้
อืม
อืม
มึงเหรอเบิดเลย
เผ็ด
<laughs>
เอ๊ะ
ไม่มีคำว่าเผ็ดครับ
ผมก็ไม่เผ็ดครับ
จะสลึมสลึม
หืม ใส่นี่สแต็กเลย
อืม ยัง
แต่มันสิปนกัน อู้ขี้เขียวยังเป็นอยู่
เออบอกไป กูตายแท้มึงนี่
กูบอกแล้วเผ็ดแท้
คูณสิบสอง คูณสิบสองคำเดียวรู้เรื่อง อัน
โอ้ย
คลิปนั้นมึงกินคูณยังพวก
เจ็บ
หาพวก
เฮ้ยมึงจะกินมันแนะนำ
อ่ะ
คลิปนั้นมึงกิน มาม่าเผ็ดเกาหลีคูณยัง
พวกคุณ
อืม เอาสิบัตร อ่ะ
ไม่คูณเหรอ
ป่านนั้นว่ามันจะเอามาปนกัน
อืม
เอาข้าง เอาตัวนั้นไอ้ที่มา ใส่อย่างท่า
กินต่อครับเพื่อน
เฮ้ย
ว้า
มึงใส่อย่างท่าหนังมึง
ขี้พอง
ขี้ท่อ
มันบอกว่าขี่พอมึง มันบอกว่าขี่พอมึง
เออมึงเด้อ
กูบอกว่าขี้พอง
เออ
อีกคนรับใช้
นั่นบ่อยู่หน้าบักโน่อะ ขี้แม่งเด้
หมด หมดเนี่ย เหี่ยวเอ้ยคนหมอยยัง
เฮ้ยรถซ้ำแม่งแหลกว่ะ
กินดีๆกินนิดหน่อย เปียงไอ้เหี้ยสิบห้าบาท อืม